สวัสดีทุกคนครับวันนี้ถามมาต่อไปกับ PPS Garden ของเรา วันนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่อีกเช่นเคย เมื่อครั้งที่แล้วเราไปริมน้ำเนาะริมบ่อน้ำเป็นบ่อปลาแล้วครับ วันนี้เรามาถ่ายกับเจ้านี่น้องหมาตัวใหญ่ของเรา โอเค เรามาเข้าสู่เรื่องคำถามของเรากันดีกว่า คำถามของเราวันนี้ครับผมบอกเลยว่าได้คำถามอันนี้มาจากในไลฟ์นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ของชื่อคุณอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แต่ถามมาว่า เรามีวิธีในการจัดการดูแลต้นไม้ที่เรานำมาใหม่ครับ หรือที่เราสั่งเข้ามาทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย การที่เราจะเอาไม้ใหม่เข้าสวนเนี่ยเรามีวิธีการดูแลหรือว่าขั้นตอนการป้องกันอะไรพวกเนี้ยมีอย่างไรบ้างและทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับหนึ่งเลย ผมแนะนำว่าให้เรามาดูที่รากเขาก่อนครับ ดูรากดูต้นและดูรากก่อนว่าเขามีตำหนิตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าเขามีร่องรอยบอบช้ำหรือมีแผลตรงไหนไหมถ้าเกิดว่าเขามีร่องรอยของตำหนิเราก็ลองถามดูว่าเอ้ยตำหนิเนี้ยเราคุยกันหรือยังเราคุยกับคนขายหรือยังว่าเขามีตำหนินะหรือว่าเขาไม่มีถ้ายังไงก็เราก็คุยกับคนขายดีครับถ้าเกิดว่าเราเจอตำหนิหรือถ้าเกิดว่าเราเจอร่องรอยของ แผลหรือรากหักอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราเจอรากหักเนี่ยผมแนะนำนะให้เราตัดรากทิ้ง คือค่อยๆตัดรากไปเรื่อยๆครับบางอันถ้ามันไม่ติดเชื้อ นะเวลาเราตัดมันก็จะเป็นรากสีขาวแต่ถ้ามันติดเชื้อเวลาเราตัดเนี่ยแผลเขาจะกลายเป็นสีน้ำตาล เราต้องค่อยๆตัดไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะเป็นแผลสีขาวแล้วก็ บางต้นที่เราซื้อมาเนี่ยเขาแบรูทมาให้เนาะพอเขาแบรูทมาเนี่ย มันจะค่อนข้าง มีรากเยอะอะไรพวกเนี้ยเราก็ควรจะตัดแต่งรากเขาให้มีปริมาณที่น้อยลง เพราะว่าบางทีรากเยอะๆเนี่ยรากมันอาจจะเสียได้แล้วมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยหาอาหารไม่เก่งแล้วต้นไม้จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อันนี้ในกรณีของที่เราสั่งไม้แล้วเขาแบรูทมาให้แต่ถ้าเกิดว่าเขาส่งมาทั้งกระถางล่ะ ถ้าส่งมาทั้งกระถางผมก็ไม่แนะนำให้ปลูกทั้งอย่างนั้นอยู่ดีนะครับเพราะว่า ส่งมาทั้งกระถางเนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้เลยว่ารากเขาเป็นยังไงบ้างดินเขาเป็นยังไงบ้าง ดินเขามีเพี้ยไหมที่ต้นที่รากเขามีเพี้ยไหมเราไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นต่อให้เขาส่งมาทั้งกระถางเราก็ต้องรื้อเขาออกมาอยู่ดีครับรื้อรากออกมารื้อกระถางออกมาอยู่ดีว่าเอ้ยมันมีเพี้ยไหมถ้ามีเพี้ยเราก็ต้องล้างออกหรือถ้าไม่มีเพี้ยเราก็ต้องตัดแต่งรากหน่อยครับแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ด้วยแต่ละสถานที่ถ้าย้อนกลับไป EP เรื่องดิน อีกทีเรื่องดินผมจะบอกว่า เวลาแต่ละสวนเนี่ยหรือแต่ละที่สถานที่เลี้ยงเนี่ยเขาจะมีดินที่ใช้ในการปลูกไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะ ต่อให้มี pot เราก็ต้อง ต่อให้เขาส่งมาทั้ง pot เราก็ต้อง bare root เขาอยู่ดีต้องรื้อเขาออกอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ เราจะต้องจัดการเคลียร์รากทุกครั้งที่เราได้ไม้ใหม่มาครับ อันที่สอง เพลี้ย บนต้นหรือเพลี้ยที่ยอด การป้องกันที่ดีที่สุดคือเวลาเราได้ไม้ใหม่มาเราควรจะลดยาฆ่าเพลี้ยก่อน ถ้าเกิดว่าเขา bare root มาแล้วเราอาจจะแช่ไปทั้งต้นเลยก็ได้ครับแช่สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ แช่สักครึ่งชั่วโมงคือเอายาฆ่าเพลี้ยเนี่ยผสมกับตัวน้ำเปล่าแล้วก็เอาเขาไปแช่ในน้ำยาเอาต้นไม้เนาะไปแช่ในยาฆ่าเพลี้ยหลังจากที่เราแช่ไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เอาเขาขึ้นมาตากแห้งให้มันแห้งสัก 2-3 วันแล้วเราค่อยเอาเขาไปปลูกผมบอกเลยว่าเพลี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายมากเราจะต้อง จะบอกว่าไงดีอะเราจะต้องป้องกันเพราะเราไม่รู้เลยว่าเพลี้ยหรือว่าต้นไม้ที่เราได้มาจากสวนไหนก็แล้วแต่ครับหรือว่าต้นไม้ที่เราสั่งมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามีเพลี้ยหรือเปล่าถ้าเกิดเขามีเพลี้ยเราต้องรีบป้องกันบางทีเราไม่เห็นตัวเพลี้ยบางทีมันอาจจะมีแค่ไข่เพลี้ยอย่างเงี้ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราจะต้องจัดการเบื้องต้น พยายามระวังและก็ป้องกันให้ดีกับเรื่องเพลี้ยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาเข้าสวนเราแล้วมันจะไปสู่ต้นอื่นๆของเราในสวนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องป้องกันให้เยอะครับ สำคัญผมว่าประมาณ2อย่างนี้แหละเรื่องรากกับเรื่องเพลี้ย เรื่องอื่นผมว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่แล้วก็หลังจากที่เราจัดการเรื่องเพลี้ยหรือเรื่องรากเรียบร้อยแล้วครับเราปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งคืออย่าเพิ่งเอาเขาเข้าแดดโดยตรง เพราะว่ารากเขายังไม่แข็งแรงคือเราอาจจะเพาะเสร็จพอเราปลูกเสร็จปั๊บก็เอาไว้ใต้โต๊ะก่อนก็ได้ครับให้เขาโดนแดดลำไรลำไรก่อนสักอาทิตย์2อาทิตย์ให้เขาได้ปรับสภาพอากาศได้ปรับสภาพแสงแดด พอหลังจากที่เขาปรับสภาพได้แล้วเขาโอเคแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาขึ้นโต๊ะครับ เห็นไหมครับวิธีการง่ายๆในการดูแลไม้ที่ เรานำเข้ามาใหม่ ง่ายมากง่ายมากสำหรับวิธีการที่ผมแนะนำไปก็ใช้ได้กับทุกไม้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นไม้นำเข้ามาจากประเทศอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นไม้ที่เราซื้อมาจากสวนต่างๆหรือว่าเป็นไม้ที่ส่งพัสดุมาอย่างเงี้ยใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดแล้วผมก็แนะนำว่าให้ใช้กันอย่างนี้ให้ทำกันอย่างนี้ด้วยเพราะว่าอะไรครับตา เพราะว่ามันเป็นการป้องกันที่โอเคมากๆนะผมว่าหลังจากนี้ทุกคนน่าจะได้วิธีการป้องกัน แล้วก็วิธีการดูแลต้นไม้เบื้องต้นแล้ว ทุกคนน่าจะมีความสุขกับการปลูกต้นไม้มากขึ้นในการเลี้ยงต้นไม้มากขึ้นได้จะบอกอะไรได้คลีนได้เคลียร์ปัญหาว่าเอ้ยทำไมเราได้ไม้มาแล้วแบบไม้มีปัญหาในช่วงแรกๆเพราะว่าบางคนแบบ แดดมันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางสถานที่เราแดดเราแรงมากแต่ที่ที่เขาเคยเลี้ยงแต่ก่อนแดดมันอาจจะเบากว่าอะไรเงี้ยไม้มันก็ปรับสภาพร่างกายไม่ทันเหมือนกันครับ โอเค จบคำถามนี้แล้วกับถามมาตอบไปโดย PPS Garden EP นี้เป็น EP ที่ 4เป็น EP ที่ 4 นะครับ ก็บอกเลยว่าขอบคุณทุกคำถามครับ ทุกปัญหาของทุกๆคนที่ถามเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามคัดคำถามมาเรื่อยๆเหมือนเดิม ส่วน location ในการถ่ายที่ต่อไปจะอยู่ที่ตรงไหนนั้น เดี๋ยวก็รอติดตามกัน อย่าลืมนะครับ เราจะลงคลิปใน YouTube ทุกๆวันครับกับถามมาตอบไป แต่บางวันผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าบางทีเราติดภารกิจอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ถ่ายตอนกลางวันอ่ะคลิปมันจะไม่ค่อยชัด ผมทดลองถ่ายคลิปตอนกลางคืนแล้ว มันไม่โอเคมากครับ ภาพมันไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ผมจะพยายามถ่ายแล้วก็ทำคลิปลงนี้ทุกวันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ channel ของเรานะ กดไปด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามที่เพจด้วยนะครับสวนกระบองเพชรPPS Garden เรามีไลฟ์สดทุกวันนะครับ เป็นไลฟ์สาระคือเราจะถามตอบกันแบบ real time เลยสดๆเลย ใครที่มีคำถามก็ถามเข้ามาในไลฟ์ผมก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบตรงนั้นเลยนะ แล้วเราก็จะคำถามพวกนั้นแหละครับ หรือว่าคำถามใน inbox เพจหรือ inbox ส่วนตัวของผมนี่แหละ แล้วก็ในคอมเมนต์ของคลิปด้านล่างด้วยนะ เราก็จะเอาคำถามนั้นมาทำเป็นคลิปลงใน YouTube ครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มาดูกันมาศึกษากันมาดูประสบการณ์ของผมว่าประสบการณ์ของผมเป็นยังไงบ้าง โอเค ผมว่าคลิปนี้น่าจะโอเคละ หวังว่าจะถูกคอไม่ใช่ถูกคอแต่ว่าคงจะถูกใจทุกๆคนนะครับ ฝากด้วยนะ แล้วเจอใหม่คลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับ บาย เดี๋ยวขอลงกับหมาแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เอ๊ะ